มาค่ะพี่น้องโอ้โหเรียกได้ว่าถึงกับขนลุกค่ะพี่น้องแทบช็อกเลยนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องเป็นจังใดแน่นะคะสำหรับในมื้อนี้ผลรางวัลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะปรากฏว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนพากันเฮลั่นค่ะพี่น้องว่ามันสิถือเบิดประเทศพุ่นติเป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้นนี่ละเรียกได้ว่าสามตัวเต็มๆนะคะสามตัวเต็มๆคันคนที่ได้ติดตามข่าวช่องแอดมินค่ะพี่น้องบอกเลยนะคะว่าคุณจะได้โชคอย่างแน่นอน นะคะคุณจะได้โชคอย่างแน่นอนแต่ว่าจากที่เบิ้งนี่ คนมาเบิ่งบ่ทันได้หลายค่ะพี่น้องคนมาเบิ่งบ่ทันได้หลายสำหรับคลิปของทางด้านน้องฮักแพงเมื่อบ่กี่นาทีที่ผ่านมานี่แหละแอดมินก็ได้มีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับ รถคันใหม่ของน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์น้องก็ได้มีการถอยรถคันใหม่ออกมาเนาะพี่น้องเนาะถอยมาในมื้อนี้นี่แหละนะคะแล้วสำหรับอ่านี่แหละค่ะพี่น้องผลรางวัลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วปรากฏว่า ออกเทิงบนออกเทิงล่าง นะคะคันคนที่เพิ่นสลับสับเปลี่ยนตัวเลขเป็นเนาะพี่น้องเนาะเชื่อว่าสิถือเทิงบนสิถือเทิงล่างอย่างแน่นอนเอากะนี่แหละดีใจกับ เอฟ ซี แฟนคลับสู้ผู้สุคนนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เห็นคลิปนี้แอดมินซีโอสู้พี่น้องฟังอีกที่หนึ่งนะคะสำหรับรถอ่ารถที่น้องฮักแพงได้ออกเนาะพี่น้องเนาะไปทะเบียนรถนี่สิเป็นศูนย์ห้าสองแปดค่ะพี่น้องฟังอีกที่หนึ่งสิเป็นศูนย์ห้าสองแปดซึ่งว่ากันมาออกเต็มเต็มศูนย์ห้าสอง อัน ล่างบ่ค่ะพี่น้องล่างนี่ออกศูนย์ห้าแต่ว่าบนนี่ออกห้าสองเป็นจังไดหมู่เจ้าว่า นะคะตรงๆเต็มๆเลยเนาะพี่น้องตรงๆเต็มๆเลยเอากะนี่ละดีใจกับ เอฟ ซี แฟนคลับสู้ผู้สู้คนนำนะคะนี่นะคะพี่น้องก่อนหน้านี้สำหรับทางด้านน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ นะคะน้องก็บอกว่าน้องขวัญเงินนี่หมายถึงซื้อรถค่ะพี่น้อง รถคันแรกในชีวิตของหนูที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของการมาเป็นศิลปินในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องขอขอบคุณพ่อโจแม่นุชนะคะที่ให้โอกาสหนูนะคะได้มายืนจุดๆนี้นะคะจุดที่ชีวิตของหนูดีขึ้นจากแต่ก่อนและก็ได้มีงานทำขาดบ่ได้เลยหนูต้องขอขอบคุณมาพ่อแม่ เอฟ ซี ของหนูทุกคนเด้อจ้าที่คอยผลักดันผลงานพร้อมกับแรงสนับสนุนให้กับหนูมาตลอดหนึ่งปีกว่าๆขอบคุณมาลัยนะคะที่มอบให้หนูในทุกโอกาสและรางวัลด้านหน้าเวทีนะคะรายได้จากทุกช่องทางที่ทำให้หนูมีรายได้แบ่งเบาภาระครอบครัวต่อจากนี้นะคะขอให้รถคันนี้พาขนเงินขนทองเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางพาน้องฮักแพงกอบโกยเงินกลับบ้านทุกงานเด้อพันนะพี่น้องเป็นจังใด นี่คือโพสต์ของทางด้านน้องฮักแพงหลังจากที่ ได้รถคันนี้ได้ถอยรถคันนี้มาเนาะพี่น้องเนาะโอ้ถือว่า มาถอยมาเมื่อแรกนี่ก็มาให้โชค เอฟ ซี แฟนคลับทันทีเลยเนาะพี่น้องเนาะแอดมินบอกแล้วค่ะพี่น้องว่านี่ล่ะบ่ว่าสิเป็นผู้ใดก็ตามเนาะพี่น้องเนาะที่ถอยรถตรงกับวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนี่ แล้ว มักบังเอิญที่แบบว่าจะมาออกจังสิแหมป้ายทะเบียนรถมักสิมาออกแล้วก็ออกจริงๆให้โชว์ เอฟ ซี แฟนคลับแบบสามตัวเต็มๆถึงศูนย์ห้าถึงห้าสองคันหลายคนแบบ สิว่าจังได๋ล่ะสลับสับเปลี่ยนกันเอาได้เนาะพี่น้องเนาะโอ้กะขนลุกแทบช็อกเอาผู้ใดที่ได้โชคนำแน่กะคอมเมนต์มาบอกมาจากันได้แล้วก็ อ่าเรียกได้ว่าสำหรับสื่อข่าวหลายสื่อด้วยกันก็ได้มีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับ น้องฮักแพงกันรัวๆ เนาะพี่น้องเนาะนี่ ในฝั่งของทางด้านสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้องก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะว่า หมอลำคณะสาวน้อยลำเพลินโชว์ขอแสดงความยินดีกับน้องฮักแพงวันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะรับรถใหม่นะคะเข้าบ้านขอให้เฮงปังๆ นะคะขับขี่ปลอดภัยมั่นใจทุกเส้นทาง นะคะเป็นจังไหนมุจาวาสุดยอดมากๆเนาะพี่น้องเนาะโอ้ออกมาเมื่อแรกนี่กะ เอฟ ซี ก็รับเต็มๆเลย นะคะ เอฟ ซี ก็รับเต็มๆเลยถือได้ว่า สุดยอด เนาะพี่น้องเนาะถือได้ว่าสุดยอดนะคะนี่ค่ะพี่น้องโอ้ในฝั่งของอ่าทางด้าน ข่าวลูกทุ่งเคลื่อนไหวยาวเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิอ่านสู่พี่น้องฟัง นะคะนี่เพิ่นก็บอกว่าหมอลำสาวน้อยดาวรุ่งฮักแพงวรัญญาภรณ์กำลังหลักอีกคนของสาวน้อยลำเพลินโชว์สุดเก่งขยันเก็บเงินนะคะล่าสุดเป็นหมอลำได้ปีกว่านะคะสามารถถอยรถป้ายแดงคันแรกในชีวิตออกมาเดินสายกับวงนะคะแล้วราคาเฉียดล้านพันนะพี่น้องน้องขวัญเงินรถคันแรกในชีวิตของหนูที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของการมาเป็นศิลปินในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงอันนี้หมายถึงว่า อ่าเป็นโพสต์ของน้องฮักแพงนะคะน้องก็บอกว่าต้องขอบคุณพ่อโจแม่นุชนะคะที่ได้ให้โอกาสนะคะมายืนจุดๆนี้จุดที่ชีวิตของหนูดีขึ้นจากแต่ก่อนแล้วก็ได้มีงานทำขาดบ่ได้เลยก็คือขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่คอยช่วยผลักดันผลงานพร้อมที่สิสนับสนุนให้หนูมาตลอดหนึ่งปีกว่าๆขอบคุณมาไล่ที่มอบให้หนูทุกโอกาสและกะรางวัลด้านหน้าเวทีรายได้จากทุกช่องทางที่ทำให้หนูมีรายได้แบ่งเบาภาระครอบครัวต่อจากนี้ขอให้รถคันนี้พาขนเงินขนทองเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางพาน้องฮักแพงกอบโกยเงินกลับบ้านทุกงานเด้อนะคะเป็นจังไดเรียกได้ว่าสำหรับทางด้านบอสโจยมนินทร์นะคะรวมถึงผู้บริหารและทางหลายคนกับพากันแห่แสดงความยินดีกับทางด้านน้องฮักแพงกันรัวๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่แหละค่ะพี่น้อง ในมื้อนี้ก็ออกเต็มๆเลยเทิงห้าศูนย์เทิงห้าสองเป็นจังไดหมู่เจ้าว่านะคะเรียกได้ว่าสำหรับทางด้านบอสโจยมนินทร์ค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเลยนะคะว่า ทั้งอุ๋งอิ๋งกะแมนฮักแพงกะเฮงนะคะคัก เอฟ ซี ไผถูกเลขกะเหมาหนังคายอ้อได้เด้อนะคะเริ่มต้นที่หมื่นหนึ่งนะคะถึง สามหมื่นห้าพันอิอิพันนะพี่น้องเป็นจังไดโอ้โหเรียกได้ว่า เอฟ ซี นี่ปังบักคักเลยค่ะพี่น้องในส่วนของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นจังไดสำหรับน้องได้มีการล้วงไหปรากฏว่าเลขที่อุ๋งอิ๋งได้มีการล้วงไหค่ะพี่น้องเลขลงท้ายห้าศูนย์ตัวเลขที่กำกับอยู่บนแบงค์หนึ่งร้อย เลขลงท้ายห้าศูนย์แล้วก็มาให้โชค เอฟ ซี แฟนคลับเต็มๆเนาะพี่น้องแต่ว่าคนที่บ่มีดวงเพิ่นก็สิเห็นเป็นห้าหนึ่งหนึ่งห้าไปแต่คนที่มีดวงเพิ่นก็เห็นเป็นห้าศูนย์ศูนย์ห้าจังซี่แหมเอากับดีใจกับสู่ผู้สุคนอีหลีเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะบอสโจก็บอกว่าสำหรับคนที่ได้โชคได้ลาภเทิงได้กับอุ๋งอิ๋งเทิงได้กับน้องฮักแพงอย่าสะลืมนะคะ สามารถเหมา อ่าได้เนาะพี่น้องเนาะเหมารอบหนังได้วันเถาะนะคะสำหรับในตอนนี้ อย่าลืมนะคะพี่น้องว่าหนังคายอ้อก็ยังคงฉายอยู่เหมือนเดิม แล้วนี่ล่ะคนที่ได้ได้โชคได้ลาภหลายจังซี่แหมเนาะพี่น้องเนาะก็อ่าสนใจอยากสิแบบอ่าเหมารอบหนังก็สามารถติดต่อบอสโจไปได้วันเถาะเอาก็เป็นปังๆวันเถาะปังๆนะคะโอ้มื้อนี้นี่เป็นมื้อดีอีหลีนะคะวันที่หนึ่งสิงหาคมถือว่าเริ่มต้นได้ดีวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเอากะนี่ล่ะดีใจกับ เอฟ ซี แฟนคลับสู่ผู้สุคนนำนะคะผู้ใดที่ถูกแน่ก็คอมเมนต์มาบอกมาจากกันในส่วนคนที่บ่ถูกค่ะพี่น้องก็บ่เป็นหยังว่ากันมามื้อแลงนี้มีทางสปปมีเลขเลขลาวค่ะพี่น้องมีเลขลาว เอฟ ซี แฟนคลับและท่านใดคนห้ามพลาดเด็ดขาดเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับและท่านใดคนห้ามพลาดเด็ดขาดบ่แน่มื้อแลงนี้อาจสิมาอีกก็เป็นไปได้เอาก็ดีใจกับสู่ผู้สุคนอีหลีนะคะแล้วนะคะพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็มาสวัสดีค่ะ